สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแชร์ของดีราคาถูกนะคะ ได้มาน่าจะลดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ คือตัวเองก็ไม่ได้เป็นแฟนของแบรนด์ ดิออร์ นะคะ ก็ทราบมาบ้างนะคะว่าแบรนด์ของ ดิออร์ เนี่ยเขาก็จะมีเซลล์แบบ the end of season อะไรเงี้ยก็เหมือนกับพวก Chanel นะคะ Celine อะไรเงี้ยก็ซึ่งคนที่จะได้เห็นของก่อนแล้วก็เลือกก่อนก็คือกลุ่มที่เป็น วี ไอ พี ทั้งหลายแหละนะคะ ก่อนที่จะแบบหลงเหลือมาให้ general public ว่างั้นเถอะ ก็พอดีนะคะ น้องปูเข้าไปช้อปปิ้งมาเขาก็บอกว่าพี่โอมันจะมีช่วงเซลล์นะ ยังไงก็อยากได้อะไรบอกหนูนะอะไรเงี้ยนะคะ มีน้องปูกับน้องอาร์มเนี่ยเขาไปช็อปกันเพราะตัวเองกลัวนะคะ ช่วงโควิดไม่กล้าไปไหนนะคะ ไหนจะทำงานยุ่งอยู่แล้ว แต่น้องๆเขาก็ใจดีนะคะ น้องปุ๊กน้องอาร์มนะขอบคุณมากนะ เราก็บอกเขาก่อนว่าเราอยากจะได้อะไรแบบไหนอะไรเงี้ยน้องเขาก็ถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้ดู เราก็ตัดสินใจนะคะ เลือกมาสองชิ้นนี้นะคะ คือมันก็ไม่ได้แบบว่าอยากได้ขนาดนั้นนะ แต่ก็คิดว่าเป็นของที่เออมันก็น่าสนใจ ก็ถือว่าเป็นของเซลล์นะคะ ราคาถูกนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช้จริงๆก็คงไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไรขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไรกันค่ะ
มาดูการ packaging น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ก็ปกตินะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบช่วง holiday เลยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ได้ถุงกระดาษมาด้วยนะ ขอบคุณมากเลยนะ น้องปุ๊กกับน้องอาร์มนะคะ แล้วก็นี่ก็คือได้เป็นถุงกระดาษดิออร์มากับกล่องนี้ด้วยนะคะ ก็น่ารักดีนะคะ มาดูก่อนละกันว่าชิ้นเล็กคืออะไร รู้แหละว่าสั่งอะไรไปนะคะ เป็นของที่ไม่เคยซื้อจากแบรนด์ไหนเลยมั้ง <laughs> คือของที่ลดเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นพวก accessory ทั้งหลายแหละนะคะ ต่างหู เข็มกลัด อุ้ยทำไมแกะยาก กิ๊บติดผมนะคะ ก็อาจจะมีเสื้อผ้าบางตัว ความจริงอยากได้เสื้อผ้าบางตัวนะคะ แต่ว่าไม่เหลือไซส์แล้วนะคะ ก็น่ารักดีนะ ก็ยังมีอย่างอื่นนะ มีพวกสกง scarf นะคะ ผ้าพันคอ แต่ว่าไม่ได้อินดิออร์ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็อยากลองใช้ของกลุ่มนี้ดูนะคะ อู้ ไม่ได้ซื้อของจากดิออร์มานานมากแล้วอะนะ อะไรเอ่ย อุ๊บ อุ๊บ น่ารักไหมอ๋อ เข้ามาเป็นถุงแบบเป็น mesh อะตะข่ายแบบนี้นะคะ คือหลายๆคนอาจจะซื้อแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะ อ่าเขาเรียกอะไรเข็มกลัดนะคะ แต่ส่วนตัวแล้วนะ มีเข็มกลัดของอ่าน้องชาแนลนะคะ หลายชิ้นมากแต่ก่อนนะ แต่สุดท้ายคือไม่ได้ใช้สักชิ้นเลยนะคะ ไม่รู้ว่าทำไม ก็เลยอยากจะลองในเป็นลักษณะแบบกิ๊บติดผมนะคะ คือส่วนตัวก็ไม่ได้เป็นคนแบบติดกิ๊บติดผมนะ แต่คิดว่าเออมาลองใช้ดูนะคะ มาดูชิ้นหนึ่ง เหมือนกันนะ มาถุงผ้าดิออร์นะคะ น่ารักไหมนะคะ เหมือนกันนะ เขามีเป็นลักษณะเข็มกลัดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าชิ้นนี้เป็นลักษณะกิ๊บติดผมเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามัดผมข้างหลังนะ แล้วก็ติดข้างหลังก็จะดูเก๋ๆอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลองมาติดให้ดูแล้วกัน ไม่รู้จะ successful หรือเปล่านะคะ ในการติดผมพวกนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ลองติดดูนะคะ ก็ไม่รู้มันจะติดยังไงนะ แต่คิดว่าถ้าเรามัดข้างหลังนะ แล้วเราก็ติดแบบข้างบนตรงที่เรามัดเนี่ย ดูไกลๆก็ดูน่ารักดีนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะ คือตัวเองเนี่ยนะเอาจริงเป็นคนไม่ค่อยดูแลผมนะคะ ไม่ติดอะไรเลยนะคะขี้เกียจไดร์ผมด้วยซ้ำนะคะ <laughs> แต่ว่า อยากลองมาใช้ดูว่าจะชอบใช้มากกว่าเข็มกลัดหรือเปล่า เพราะว่าที่มีของ Chanel ทุกอันนะคะ สุดท้ายแล้วก็คือขายหมดเลย น่าจะเหลือเก็บสักสองชิ้นอะไรประมาณนี้แต่ว่าไม่ได้ใช้จริงๆนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันราคาก็ไม่ได้แพงมากก็เลยอยากจะลองใช้ดูนะ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบยังไง ไปขายก็ได้อะไรเงี้ยนะเนี่ยมันก็น่ารักดีนะ มันอาจจะเหมาะกับการไปถ่ายรูปลง Instagram อะไรเงี้ยนะของพวกนี้นะคะ แต่คิดว่าถ้าคุณคุณนะ ชอบติดกงติดกิ๊บทำอะไรกับผมนะ ของ ดิออร์ เนี่ยเวลาเซลล์เนี่ยน่าใช้น่าซื้อมากนะคะ อย่าซื้อตอนที่เขาราคาเต็มนะคะ เพราะของพวกนี้นะ พวก accessory เนี่ยซื้อเสร็จก็ราคาตกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รอซื้อของอ่าที่เขาลดราคาหรือไม่ก็คือรอตอนแบบมีร้านมือสองมาปล่อยอะไรเงี้ย ซึ่งความจริงนะของที่เป็นพวก accessory นะคะ ตามร้านมือสองเนี่ยเขาก็จะราคาไม่ค่อยแพงอ่ะ อันนี้คือเห็นนะคะบางคนเขาจะติดแบบด้วยกันคู่กันแบบนี้นะคะ ถ่ายรูป มันก็คงเหมาะกับการถ่ายรูปนะ คือนี้ไม่ได้แบบว่าจัดดีๆนะ แต่เห็นแบบคร่าวๆเห็นภาพนะคะ ว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะชอบแบบประมาณพวกที่เป็นเข็มกลัดก็ดีนะ คือราคาน่าจะพอๆกันนะคะ หรือว่าเท่ากันเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เราเป็นคนชอบติดเข็มกลัดอะไรเงี้ยนะคะ ก็คิดว่าอาจจะเป็นอีกอ่าช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ที่น่าซื้อมาใช้นะของพวกนี้นะคะ โอเคนะเออแต่ไม่ต้องติด อันนี้เนื่องจากเขาใหญ่นะเขาต้องแบบใส่ผมเข้าไปเยอะนิดนึงนะคะ มันก็น่ารักดีนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่สมวัยนะคะ อายุเยอะแล้วนะติดกิ๊บ <laughs> อันนี้คือเอาจริงซื้อมาเพราะอยากลองจริงๆนะคะ คือมันไปลองที่ร้านเขาแทบไม่ได้แล้วนะก็โอเคนะ <laughs> เป็นของไร้สาระนะคะ ที่น่าซื้อเวลาลดราคานะคะ ถ้าเกิดไม่ลดราคานะคะ ไม่คิดว่าจะซื้อเลยนะคะของพวกนี้นะคะ เดี๋ยวลองอีกแบบนะ ไม่รู้จะ work หรือเปล่านะ คือถ้าหนีบเยอะเกินเขาจะหนีบไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นกิ๊บที่แบบไม่ใหญ่มากนะคะ ผมเราเป็นคนผมหนานะคะ อ๋อโอเค เนี่ยเห็นไหมถ้าเราจะติดอันเนี้ยข้างหลังน่าจะสวยนะ เดี๋ยวลองดูอันที่ไม่เห็นนะว่ามันเป็นเป็นยังไงนะคะ คุณคุณอาจจะเห็นพร้อมกันนี่แหละนะ มันโอเคไหมเนี่ยนะมันจะเป็นลักษณะประมาณขนาดนี้นะคะ คิดว่าอันเนี้ยโอเคนะคะ ใช้ได้ เพราะว่าบางทีตัวเองก็จะใช้วิธีแบบมัดครึ่งหัวนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามัดมัดไปเลย แล้วก็เอาเนี้ยติดข้างบนนะคะ มันก็อาจจะน่ารักดีนะคะสำหรับชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะ ก็จะเป็นแบบติดเก๋ๆแต่ว่าบางทีก็คือติดด้วยกันก็ได้มั้งมันก็คงน่ารักดีนะคะ ถ้าเกิดเราแบบติดด้วยกันนะ หรือว่าบางคนเขาก็จะติดแบบประมาณแถวๆเนี่ย ตรงแถวๆผมข้างหน้าแบบเนี้ยนะ อ่าลองดูสิ ไม่ใช่แนวนะคะ แต่ว่าลองให้เห็นดูเนี่ยโอเค เนี่ยเห็นไหมเราก็จะ ถ้าเราชอบเป็นคนติดกิ๊บนะ มันก็อาจจะเป็นอะไรที่น่ารักดีนะคะ ก็เป็นการแชร์ข้อมูลแล้วกันนะคะว่า ดิออร์ นะเขามีลดในส่วนของพวก Costume Jewelry นะคะ ซึ่งลดเยอะมากเลยทีเดียว ส่วนตัวแล้วเนี่ยแทบจะไม่ซื้อ Costume Jewelry เลยนะคะ เนื่องจากว่ารู้สึกว่าราคามันแพงไปกับของที่ได้มา แล้วก็มันเป็นลักษณะ fast fashion เนาะ ถ้าเกิดไม่ชอบจริงๆนะคะ ก็จะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ซื้อของพวกนี้นะคะ แต่อยากจะมาแชร์ให้ฟังว่าเขามีลดนะ ลดเยอะเลยทีเดียว สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ถ้าเราอยากได้จริงๆนะ รอสักระยะก็ได้นะคะ เขามีทุกอย่างนะ อาจจะเป็นในส่วนของแหวนสร้อยข้อมือสร้อยคอนะคะ ที่เห็น แล้วก็มีพวกกิ๊บ มีพวกเข็มกลัดอะไรเงี้ยเยอะมากนะคะ แล้วก็มีพวกผ้าพันคอบางอย่างด้วย ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบอะ เราชอบแล้วเราก็แบบว่า เอ้ย ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะ แต่ถ้าเกิดอยากได้นะรีบๆซื้อเพราะบางทีมันหมดเร็วเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นนะคะ รอสักนิดนึง ถ้ามันจะเป็นของเรา มันจะเป็นของเราในราคาที่ถูกกว่านะคะ แบบนี้นะ เหมือนที่ได้มานะคะ ก็เป็นคลิปที่อาจจะดูไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะคะ เป็นการแบ่งปันของสวยๆงามให้ดูแล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามชมคลิปกันมานะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ